ของใส่ติดตัวอีก
อ่าก็บวกเข้าไปอีกคูณเข้าไปอีก
ไม่ มันเป็นความปรารถนาตัวนี้มันจะรับรับความปรารถนาก็มันมันสำเร็จตามความปรารถนาไง
สอง อือฮึ
ใช่ไหมมันก็จะเป็นเก้าคูณด้วยอีกสอง
อืม อ่า
ถ้าคนมีจินตมยะอยู่
อืม
มันก็จะคนคูณด้วยสาม
อ่า
จินตมยะของจินตมยะเนี่ยของเดิมก็เป็นสองร้อยห้าสิบปีอ่ะ
อ่าที่อาจารย์แจกตอนทำแซกีใช่ไหมครับ
เออ เออ ไอ้ที่เขาทำบุญทำบุญกันน่ะ
ที่อินเดีย
เออ ใช่ไหมเนี่ยถ้าติดตัวไอ้ชุดที่อาจารย์บอกให้ติดตัว นะ อภิญญา
จินตามายะ แล้วก็
จามาคุนิจินตมยะสามตัวเนี้ย
อ่า อ่า
เท่ากับสามแซกีเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันไม่ขยาย
อืม
มันไม่ขยายไปไปสู่คนอื่น
อ่า
นะที่สำคัญที่อาจารย์อาจารย์กำชับเอาไว้ไง คิดดีทำดีสำคัญที่สุดปิยวาจาพูดดีไม่งั้นเนี่ยตัวเทวดาที่คอยตอบรับมันมัน
ไม่มา
ไม่มา
อ่า
เนี่ยตัวเนี้ยมันต้องย้ำ
อือฮึ
ของของที่มีครูเนี่ยเริ่มต้นจากการใช้วาจาทั้งนั้นเลย
มะมะอารักขะ
เออ ทั้งหมดมันมียี่สิบแปดองค์
ครับแต่ว่าต้องเริ่ม
แต่องค์แรกอะมามาอารักขาเนี่ยต้องมาถ้าไม่มาเนี่ยอีกยี่สิบเจ็ดไม่ตามมา
ทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้